โยวันนี้ผมจะไปรดน้ำต้นไม้นะครับในส่วนของบอลกระดาษจากนะฮะผม ไปกันเลยนะครับทุกคน
ถือกระเป๋าอีกก็คุณนายจะไปช้อปปิ้งสยามพารากอน
ขันอยู่ไหนอะเธอ
อยู่ทางออก
เคลเลย ลืมมาตัดเลย
ไม่ได้มารดนานนะน้ำแห้งหมดเลยต้นไม้ ลุยเลย น้ำอยู่ในถังขาว เนี่ยฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะพี่ น้ำฝนที่รองไว้นะ เกษตรกรตัวน้อยของเราก็ขยันรดต้นไม้ อันนี้เป็นต้นไม้ที่ฟูจิอากิปลูกไว้ทั้งหมดนะทุกคน ใครที่อยากได้บอนกระดาษด่างพวกเราก็มาเลยนะครับ นี่ช่วงที่ฝนตกหนักๆนะ ถ้ารับน้ำทุกวันนี้โตกว่านี้นะเนี่ยเนาะพี่อากิเนาะ มันอยู่ไกลใช่ไหมอีแม่จะทำให้ดู
ตาไว้ปวดหลังเลย
บางอย่างมันอยู่ไกลก็ทำแบบนี้เอา ที่เรายกไม่ถึง สองต้นนั้น โอ้หลายขันแท้ มันเหี่ยลงข้างล่างหมด หนึ่งถังนี้จะลดได้หมดไหมเธอว่า
หมด
พี่อากิปวดหลังนิดนึงนะ ตอนนี้นางก็จะ เดินเขย่งเขย่งแบบที่เห็นนะ ติดเกาะเอียไปแล้ว
ตะขาบปะ
เฮ้ย
นั่นไงจริงด้วย เนี่ย
ไม่ฉันว่าจิ้งเหลน
ใช่ว่าตะขาบ
เนี่ยเดี๋ยวพวกนี้เธอเอาไปชั่งกิโลเลย หม้อนี้เธอหากระถางเล็กมาใส่ มันก็กลายเป็น ดูแลต้นไม้เรา เพราะหม้ออันนี้มันเป็นดินเผามันเก็บความเย็น
เดี๋ยวจะไปเอามีดมาตัด
เธออันนั้นหล่นอยู่พื้นเห็นไหมเอาเก็บขึ้นไปไว้กับเพื่อนมาบนโต๊ะหน่อย อะไรนะเธอว่าอะไรนะ
ฉันจะไปเอามีดมาตัด
นู่นน่ะเพื่อนมันอยู่นู่น สามต้นน่ะที่นอนอยู่เห็นปะ อันไหนนอนอยู่ก็จับตั้งขึ้น มีดมาตัดอะไร
ต้นเหลือง
ต้นอะไร
เนี่ย
เอากรรไกรมาตัด เนี่ยเต็มเลย ดีมาก เพราะว่ายกมรดกให้หมดแล้วนะครับพี่น้อง ก็แล้วแต่จะดูแลเอา ขายเอาเด้อ อยากขายกี่บาทก็คิดเอาเคยสอนแล้ว ต่อไปก็ไม่สอน คิดเอา <laughs> อันนี้ชบานะเนี่ยทุกคนชบาด่างนะต้นนี้ เนี่ยนึกว่ามันจะไม่โตนะตอนมาเป็นกิ่ง แดงๆนี่ก็คือบอนสีนะ บอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์นะทุกคน นี่อันนี้ตัวนี้ไม้ที่ฟอกอากาศดีอันดับ2ของโลกก็คือตัวนี้นะ อะไรนะต้นอะไรนะพี่อากิ ต้นลิ้นมังกรใช่ไหม อะไรดราก้อนนะรอยัลดราก้อนเหรอ นี่ต้นไม้ที่เราชอบที่สุดคือนี่ Bird Paradise แล้วก็นี่ในต้นนี้มันเป็นยาเราจำชื่อไม่ได้ว่าอะไร เนี่ยหนุมานนั่งแท่นหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยอันนั้นจะเป็นหมากผู้หมากเมีย ก็มีไอ้นี่ด้วยนะ เนี่ย เศรษฐีก้านเขียวเนี่ย รถทางนี้ด้วยลูกนี่อันนั้นยังแห้งอยู่เลยเนี่ยต้นสุดท้ายเนี่ย เกือบตุยแล้วเนี่ยถ้าไม่เห็นว่ามันแห้งอะตุยเลยเนี่ยวันนี้มองลงมาเห็นดิน เนี่ยเธออันไหนที่มันเป็นแบบเนี้ยเอาน้ำหล่อไว้เลย ตัวเนี้ยเอาน้ำหล่อไว้เอาสายยางมาลดก็ได้นะถ้าน้ำไม่พอ เนี่ยลูกเขาเห็นไหมทุกคน เนี่ยลูกเขาเกิดแล้วแต่เราไม่ได้แยกหน่อเขาก็เลยไม่โตนะ นี่อันนี้แม่เขาใหญ่มากเห็นปะ ใหญ่จริงอะไรจริงเห็นปะทุกคน เนี่ยทางเนี้ย ไอ้หม้อที่ม้าเห็นนะลูกเอามาใส่ต้นนี้ก็ได้นะแล้วก็น้ำหล่อ ต้นนี้ก็แห้งคุณชาย เนี่ย เดี๋ยวให้คุณชายทำคุณชายเขาเป็นคนรักต้นไม้ Enjoy your life. Bye bye. บุยบุย